10 มิถุนา พ.ศ. ปลายเป็น 64 97 ปี ปู่ได้ดับสังขารละล่วงไปแล้วสู่นิพพาน 76 ปีนับพรรษาของท่านแต่การบวชเป็นสงฆ์ แต่ดำรงธรรมศาสนาเนาะเอาไว้ บัดนี้ปู่จากไปไกลแล้ว ไลลาศิษย์น้อยใหญ่ ต่างก็น้ำตาไหล ยังเป็นห่วงอยู่บ่รอด ยังคิดฮอดอยู่บ่แล้ว พระคุณแก้วไปอยู่ไส ธรรมอันใดปู่สอนไว้สิจดจำผู้สุอย่าง มวลหมู่ศิษย์เด็กสว่างอารมณ์ศิลป์ บ่เคยคิดประมาทมา